ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบแม่คาบันเตนะหมู่สมณะทุกรูป อาเจริญธรรมซึ่งดีนะ ญาติธรรมผู้ใฝ่ความเจริญในธรรมทั้งหลาย จะเห็นว่าเหตุการณ์ เกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย สำคัญสำคัญนะ มักจะเกิดขึ้น กับวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะ15 ค่ำข้างแรมไม่มีหรอกนะ ไม่ว่าจะวัน วิสาขบูชาวันมาฆบูชาเนาะ วันอาสาฬหบูชาก็ตาม ทุกวันขึ้น15 ค่ำหมดเลยนะแต่คนละเดือน มาฆะก็เดือน3วิสาขะเดือน6อาสาฬหบูชาก็เดือน8นะ เนี่ย จะต้องแหม บุญบารมีนะ <laughs> ไม่ต้องครบบริบูรณ์เต็มนะ แล้วก็เกี่ยวพระเจ้าเนี่ย เกี่ยวกับต้นไม้บ้าง เกี่ยวกับว่า สัตว์ก็มีเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับสัตว์ก็คือ ตอนเสด็จออกบวชก็คือ ขี่ม้ากันตกะไปกับนายชนะนะ เกี่ยวกับสัตว์ ก็เกี่ยวกับต้นไม้ก็คือ ต้น ศรีมหาโพธิ์นะ ภาษาบาลีว่าอะไรนะ อัสสถะ อัสสถะพฤกษ์เนี่ย คือต้นโพธิ์นี่แหละที่ท่าน ไปนั่งและ ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์นั่นแหละนะ แต่ไม่ใช่ต้นโพธิ์คือ ต้นที่อัสสถะพฤกษ์อย่างเดียวนะ ที่เราอยู่ในวัดเราก็มีต้นใหญ่นะ พ่อครูว่าพระเจ้าไปนั่งตรัสรู้ ต้นไม้ต้นไหน เรียกต้นโพธิหมดนะโพธิแปลว่าตรัสรู้เนาะ ว่าต้นไหนต้นรังต้นเต็งต้น มะค่าอะไรกันแล้วแต่นะ ในวัดนี้เราต้นมะค่าเยอะนะ เยอะกว่าต้นไม้อย่างอื่นมั้ง ปลูกไว้เยอะมาก ข้าวโมง ในวันนี้สำคัญเนาะ เกี่ยวกับพระเจ้าก็คือวันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน วันตรงกับวันเพ็ญเดือนหกวันเดียวกันเนี่ยนะ แต่คนละปี นะ แต่จุดสำคัญเท่าที่เรามาเข้าใจนะ จุดสำคัญ ความประเสริฐเลิศยอดเนี่ยอยู่ตรงที่วันตรัสรู้ ถ้าไม่ตรัสรู้ก็ไม่สามารถเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะ ตรัสรู้นี่สำคัญที่สุด ประสูติก็ ประสูติที่สวนลุมพินีนะ <coughs> สวนลุมพินี ประเทศเนปาล แต่ก่อนก็อยู่ในอินเดียตอนนี้มันแยกเป็นประเทศเนปาลนะ เราเคยไปแล้วโอ้ ที่ไม่ใช่คับแคบนะ กว้างใหญ่มากนะ เขาไม่เอารถเข้าไปเดินเข้าไปไม่ไกลกันนะเดินเข้าไปข้างในอะนะ ที่สวนลุมพินีปัจจุบันนั่นแหละนะอยู่ในประเทศเนปาล ที่พระเจ้าประสูตินะเนาะ เกิดทาง เนื้อหนังเป็น ราชกุมารสิทธัตถะเนี่ย เกิดมาแล้วเป็น กุมารนะ ตอนหลังก็ออกบวช อายุ29 ปี ออกบวชเป็นเจ้าชายเนาะ บำเพ็ญไป บำเพ็ญไปออกบวชบำเพ็ญไปหาอาจารย์โน้นอาจารย์นี้ เจ้า สำนักโน้นเจ้าสำนักนี้นะ อุทกดาบทอาราลบทต่างๆก็ไปนะ เนี่ย ก็ ลองผิดผิดถูกถูก 6 ปีอ่ะ เรียกว่าผิดไปโอ้โห คือไปศึกษา ตามลัทธิเขาตอนนั้นตามศาสนามันก็ผิดนะแต่ของพระเจ้านี่มีทุนเดิมอยู่แล้ว สั่งสมมาโอ้โหไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติเลยนะ บำเพ็ญมานามีไม่ใช่ชาติ สุดท้าย ที่เป็นเจ้าชายสาชาติเดียว มา บำเพ็ญมารู้กี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติแล้วเป็น แสนชาตินั่นเนาะ หลายแสนชาติอ่ะ ไม่ธรรมดานะตายเกิดเกิดตายตายเกิดมาบำเพ็ญบารมีนะ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เคย เป็นช้างก็เคยเป็นม้าก็เคย เป็นลิงก็เคย นะ เป็นพ่อค้าก็เป็น <laughs> เป็นพ่อค้าเป็นชาวนาก็เคยเป็น หลาย หลายฐานะ บำเพ็ญบารมีหลายฐานะ อย่าง ชาติที่เคยเป็นพระเวสสันดรก็ บำเพ็ญบารมีให้ทานเยอะนะ ก็มี ลูกหญิงลูกชายเนาะเวสสันดรนะ จำได้ไหมชื่ออะไรบ้าง กันหาชาลีกันหาชาลี นี่แหละนะ ตอนหลัง พระเวสสันดรก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละนะ คือพระเจ้า ได้มาตรัสรู้นะ ส่วนกันหาก็คือ พระภิกษุณีอุบลวรรณา ส่วนชาลีก็คือ พระราหุลนี่แหละ ตอนบวชเป็นเณรแล้วก็ตอนหลังก็มาบวชเป็นภิกษุแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ แต่ รู้สึกว่า ราหุลเนี่ยมาเกิดกับ มากับแม่ พระนาง ไม่ใช่สรีมามายา พิมพาแม่ พระนางพิมพาเนี่ยมาเกิดพระนางพิมพา ส่วน ภิกษุณีอุบลวรรณาเนี่ยไปเกิดกับแม่อื่นนะ ไม่มาร่วมกันแต่ก็ได้มาบวชเหมือนกัน มาบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะ ส่วน ตาชูชก ในเรื่องพระเวสสันดรก็ได้มาบวชเหมือนกันในชาติที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย แต่เป็นตัวโกงเลยนะ มันเป็นตัวโกงโยมว่าใคร พระเทวทัตดิ อดีตตาชูชกอะเนี่ย มาแทนที่จะได้ดิบได้ดีนะครับมา ก่อมากวน ทำให้ศาสนา วุ่นวายนะ ก็ มาพูดผิดๆไปนั่นหลงลาภสักการะบ้างนี่บ้าง เนี่ย พระเจ้าก็มาตรัสรู้ใน วันเพ็ญเดือนหกเนี่ยวันวิสาขบูชาเนี่ย ใต้ต้นอัสสัตถพฤกษ์ อัสสัตถพฤกษ์ ต้นโพเนี่ยนะ เมื่ออายุ35 ปี นะบวชออกบวชอายุ9ก็บำเพ็ญ6 ปี บำเพ็ญผิดบำเพ็ญถูกมานะผิดบ้างถูกบ้างโอ้จนกระทั่งถูกต้องนะจึงบรรลุนะ35 ปีแล้วก็พอบรรลุแล้วก็ ประกาศศาสนาไป ถึงอายุ80 ปี ปรินิพพานก็วันเพ็ญเดือนหกอีก ตรงกัน3เหตุการณ์เนี่ยนะเกิดก็วันเพ็ญเดือนหกตรัสรู้วันเพ็ญเดือนหกปรินิพพานตายทาง สรีระเนื้อหนังร่างกาย ด้วย แล้วก็ไอ้ทั้งจิตวิญญาณเนี่ย ตาย สนิทดับสนิทแล้วตั้งแต่ตอนตรัสรู้เนาะ ตรัสรู้ก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ ทำงานศาสนาไปเผยแพร่ศาสนาไป จนถึงอายุ80เนี่ยถึงปรินิพพาน ตายทาง เนื้อหนังร่างกายด้วย ทางจิตวิญญาณในตายก่อนมาแล้วนะดับสนิทแล้วกิเลสใน จิตวิญญาณของพระองค์ท่าน ดับสนิท ถ้าฟังพระครูอธิบายนะ วันตรัสรู้เนี่ย เมื่อ ตาย กับเกิดเนี่ย ชั่วผู้พร้อมกันเนี่ยนะ ไม่มันถึงตายเกิดพร้อมแค่วินาทีหรือว่า จะถึงนาทีหรือนะ ไอ้ตอนตรัสรู้นะ เนี่ย กิเลสดับสนิทตายสนิทจึงจะเกิด จิตวิญญาณเป็นผู้เจ้าได้ สิ่งหนึ่งตาย สิ่งเจริญจิตโลกุตระก็เกิด จิตโลกิยะตายจิตโลกุตระเกิดเนี่ยแค่แวบเดียวเนี่ย ช่วงตรัสรู้อะนะ โอ้โหตรงนี้สำคัญที่สุดตรงนี้นะ เราก็อันนี้ของสำหรับของพระเจ้านะไม่ใช่ของเรานะ ของเราเนี่ยต้องมาตรวจดูเนาะ ตายไปบ้างหรือยัง นะอะไรต่างๆเนี่ยตายไปบ้างยัง กิเลส ตัว นั้นตัวนี้ที่เราเคย หลงติดหลงยึด เหมือนกับเป็นตัวเราเลยนะเป็นหนึ่งเดียวกับเราเนี่ย เห็นเราเป็นกิเลสเห็นกิเลสคือตัวเราอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ย ต้องแยกแยะให้ออกเรียกธรรมวิจัย ก็คือโพชฌงค์ 7ข้อที่2สติธรรมวิจัย แยกแยะให้ออกว่าระหว่างจิต จริงๆคืออะไรจิตแท้คืออะไร จิตที่มีกิเลสมาผสมอยู่ คืออย่างไรก็แยกกันให้ออกเที่ยวธรรมวิจัยเนี่ย สติธรรมวิจัยวิริยะเพื่อภาคเพียร ละนะ ขจัดกิเลสออกไปก็ไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะ หยาบหยาเบื่อใบมุก กวาดออกไป หมดด้วยใกล้หมดยัง ตัวต้องตรวจดูตัวเองเนาะ ให้รู้ว่า กิเลสของใครของมันนั้นนะจับยัดใส่ให้กันไม่ได้แล้ว เราโมหะไปหลงติดยึดมาเองนะ เวลาล้างล้างเองใครจะล้างให้เราได้กำจัดเองนะ ของใครของมัน ดิฉันจะฆ่ากิเลสให้คุณแทนนะ ได้ไหม ไม่ได้พระเจ้ายังกำจัดกิเลสให้เราแทนไม่ได้พระเจ้ายังไม่บอกมาสอนแนะนำให้นั่นเองเวลาทำเนี่ยปฏิบัติเนี่ยมันกำจัดเองเอาศีลมาปฏิบัติกำจัดกิเลสเอง เนี่ย เหมือนเราออกกำลังกายอะอยากให้สุขภาพดี ก็ผมดิฉันออกกำลังกายแทนคุณให้คุณสุขภาพดีนะ ได้ไหม ต้องออกกำลังกายเองของกายของมันแล้วสุขภาพก็จะดีเองเนี่ยนะแต่ขี้เกียจออกกำลังกายสุขภาพมันจะดีได้ไง นี่เนี่ยยุติธรรมนี่คือของใครของมันนะ ทำแทนกันไม่ได้ ปฏิบัติทำล้างกิเลสละล้างกิเลสเหมือนกัน ต้องปฏิบัติใครปฏิบัติมันแต่คำสอนคำบอกคำสอนเนี่ย รับฟังแล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยทำได้ ก็เกริ่นนำไปท่านเองนะเดี๋ยวให้ท่านตรงมั่นบ้างเรามีแค่เราสององค์เลย
ขอกราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระครูสมณะโพธิลักษณ์ครับ ขอโอกาสภันเตอาวุโสทุกรูป เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคน เนี่ยเวียนไปเวียนมาก็มีสององค์ นะ เวียนธรรม เนาะ ใครอยากจะเวียนด้วย เดี๋ยวส่งไมค์ให้นะ ไม่ใช่ผู้ฐานใหญ่ๆเนาะ บรรลาดถ่ายทอดสดใช่ไหม บรรลาดสันติ ปฐม นะแต่ละที่แต่ละที่พวกเราก็จะมีประเพณีวัฒนธรรม เวียนธรรม ก็คือฟังธรรมนี่แหละเนาะ หลายๆรูปหลายๆองค์ ถ้าเป็นข้างนอกวันวิสาขบูชาเขาจะทำอะไรตอนเย็น เขาก็จะเวียนเทียนนะ อาตมาก็เคยไปเวียนเทียนแล้วก็โดนไฟเทียนมันไหม้เสื้อผ้าเสื้อ นะ เทียนก็หยดใส่มือ ตอนเด็กๆอะนะประเพณีที่บ้านทำยังไงแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละนะ แต่พอมาเจอชาวอโศกเนี่ยพอท่านก็พาทำยันเวทีแบบใหม่ นะเวียนธรรม ฟังธรรมให้เกิดสาระให้เกิดปัญญาเนาะ ยิ่งวันนี้เป็นวันวิสาขะเมื่อเช้านี้เราก็ได้ฟังแล้วเนาะ การเกิดพุทธะใช่ไหม เราจะทำให้พุทธะเกิดในตัวเราได้ยังไงใช่ไหม วันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพาน เนี่ยเรา ทำให้พุทธะเกิดในตัวเรา นะ ถ้าพุทธะเกิดได้เราก็จะมีโอกาสที่จะ ตรัสรู้บ้างเนาะก็คือบรรลุธรรมเนาะเป็นขั้นๆไปเนี่ย นั้นทำยังไงพุทธะจะเกิดได้พุทธะน้อยๆเกิดได้จะได้มีโอกาส ตรัสรู้บ้าง แล้วก็จะได้มีโอกาสปรินิพพานบ้างใช่ไหม ถ้ายังไม่ถึงขั้นปรินิพพานก็นิพพานก็ยังดีใช่ไหม ก็นิพพานเป็นเรื่องๆไปเนี่ย ทำยังไงจะได้บ้าง หรือพวกเราได้บ้างแล้วมีไหม นะ ฮะ ได้น้อยๆ คงได้บ้างแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็มาเพิ่มอีกดูที่วันนี้ จะมีใครได้เพิ่มบ้างเนาะ ก็วันวิสาขบูชาเนี่ยเราก็ เป็นวันรำลึก เป็นวันบูชา นะเป็นวันบูชา วันวิสาขะ นะบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเนาะ แต่การบูชาเราจะบูชาแบบไหน พวกเราก็เน้นที่ปฏิบัติบูชา วันนี้ปฏิบัติบูชาอะไรมาบ้าง นะ ทำครัวใช่ไหม ทำครัวเลี้ยงทุกคนเลย ปัดกวาดเช็ดถู ให้คนได้มานั่ง ฟังธรรม เนาะ ได้มาร่วมฟังธรรมนั่งฟังธรรม คือการบูชาคือการปฏิบัติบูชาของพวกเรานะ ถือว่าวันนี้ เราจะรำลึกถึง พระพุทธเจ้า วันนี้ก็ ขอพาทบทวนเนาะขอพาทบทวนว่า พุทธประวัติว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะ อาตมาจำได้ว่าอาตมาเรียนพุทธประวัติมาตั้งแต่ชั้นประถมนู่นน่ะนะ ชั้นประถมชั้นมัธยมก็เรียนมานะ ดูที่จะตรงกับโยมหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเล่าทบทวนดู เล่าอย่าง ให้พวกเราได้คิดวิเคราะห์ตามนะ เอาแบบสมัยใหม่ต้องมีการคิดวิเคราะห์ด้วยนะ ก็เริ่มต้นจาก เจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหม เริ่มต้นจากเจ้าชายสิทธัตถะ ท่าน ตอนเกิดพุทธะรู้แล้วตอนนี้จะพูดถึงตอนที่ตรัสรู้จะตรัสรู้เนาะ เจ้าชายสิทธัตถะทำไมถึงออกจากวัง เป็นเจ้าชายดีๆนะ โยมไพลี มีความทุกข์ เห็นทุกข์เนาะ โอ้โห พ่อสร้างปราสาทสามฤดูให้เลย นะมีโอ้โหมี เจอแต่หนุ่มๆสาวๆไม่เจอคนแก่เลย พยายามจะบำรุงบำเรอเต็มที่เลยอยากอยู่ยังไง นะมีประโคมดนตรี รองเท้าทองคำโอ้สารพัด เรียนวิชาก็ให้เรียนจบตั้งกี่วิชา18วิชาใช่ไหมโอ้โห18ปริญญาคิดดูดิ เนี่ย บำรุงบำเรอเต็มที่เพื่อจะไม่ให้เห็นทุกข์อ่ะ นะแต่สุดท้ายด้วย บารมีของ พระองค์ก็ทำให้เห็นทุกข์ นะเห็นทุกข์ ก็เลย อยากจะออกจากทุกข์ จะออกยังไงออกจากทุกข์ เห็นเองคิดเองใช่ไหม แต่พวกเรานี่พวกเราเห็นเองคิดเองหรือว่าใครบอกใครแนะนำถึงเห็นทุกข์ นะพวกเราเนี่ย นะ เกิดมาก็เป็นชาวพุทธแล้วใช่ไหม อ้าวเป็นชาวพุทธ ทั่วประเทศไทยเขาก็เป็นนะชาวพุทธเนี่ย ไม่เห็นเขาเห็นทุกข์เลยอ่ะ ไม่เห็นเขามาอยากจะออกจากทุกข์อย่างพวกเราเลย พวกเราชาวสีมานี่มาอยากออกจากทุกข์ใช่ไหม เนี่ยพวกเรา นี่คือพวกเราเดินตามรอยเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหม เห็นทุกข์ เห็นทุกข์ พยายามมาปฏิบัติที่จะออกจากทุกข์คือเดินตามรอยของเจ้าชายสิทธัตถะมา เนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะ วิธีการออกจากทุกข์ของเจ้าชายสิทธัตถะก็คือทำไง อันดับแรกเลย หนีออกจากวัง โยมหนีออกจากบ้านยัง ฮะ ทิ้งหรือยังทิ้งบ้านหรือยัง ทิ้งลูกหรือยัง ฮะทิ้งตรงเป๊ะหรือยัง ฮะทิ้งไผ่ตรงยังนะฮะ อางามยังไม่มีก็ยังอุตส่าห์ไปเอาตรงเป๊ะมาเป็นลูกเลยอางามนะสาห์ไม่มีลูกแล้วนะอางาม นะพุทธเจ้าท่านพาทิ้งนะท่านพาทิ้งสมบัติต่างๆความสุขต่างๆท่านพาทิ้งเจ้าชายสิทธัตถะท่านพาทิ้งนะ ไม่ใช่พามา เอาไว้นะ เพราะฉะนั้น ต้องทิ้ง ทุกข์ถึงจะลดลงได้ เนี่ยดูนะทิ้งอะไรอีก เครื่องประดับตกแต่ง ใช่ไหมเงินทองทั้งนั้นรองเท้าทองทิ้ง พวกเราทิ้งเงินทองหรือเอาเงินทอง เห็นไหม เห็นไหม อ้าวมันถ้าจะเดินตามเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้องทิ้งนะทิ้งเป็นอย่าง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 ทีละอย่างนะเสื้อผ้าสวยๆก็ทิ้งเหลือน้อยๆเนี่ย เดินพระบาทเปล่าบำเพ็ญ นี่คือทางที่จะทำให้ทุกข์น้อยลงน้อยลง นะ ต้องทิ้งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ วันต่อวันเอาไม่ต้องเอามากหรอกเอาวันต่อวันวันต่อวัน เนี่ยแต่โยมไพลียังทิ้งไม่ได้แล้วเนี่ย ไร่อ้อยหลายร้อยไร่ ทั้งรถไถทั้งโอ้สมบัติสารพัดเลยนะเนี่ย รับรองโยมไพลีทิ้งไม่ได้แน่นอนเลย หนัก <laughs> นะ เนี่ยเอ้า ไม่ใช่ทิ้งทีเดียวเราต้องค่อยๆปลดค่อยๆวางหาวิธีการดิหาวิธีการ นะให้มันเบาลงให้ทุกข์มันน้อยลงทุกข์น้อยลง นะพวกเราบารมีไม่มากเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะเราบารมีน้อยกว่าเราก็ต้องค่อยๆปลดค่อยๆวางออกดินะแต่ถ้า เอาเพิ่มเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะถ้าเอาเพิ่มไม่ใช่ เราต้องเดินตาม เจ้าชายสิทธัตถะมาอย่างนี้ทุกเราถึงจะน้อยลง เนี่ย พอทิ้งสมบัติทิ้งเหล่านี้แล้วนะมามีเสื้อผ้าน้อยๆแล้ว ท่านก็ไปหาอาจารย์ใช่ไหมไปแสวงหาอาจารย์อาจารย์คนไหนนะดังแล้วจะพาพ้นทุกข์ได้ท่านก็ไปหาอาจารย์ นะ พวกเรา ไปหาไหมอาจารย์นะ หาใช่ไหม นี่ เหมือนแล้วเนี่ย ไปหาอาจารย์ ท่านก็ไปหา อารันดาบสกับอุทกาดาบส มีชื่อเสียงสมัยนั้น เนี่ย อารันดาบสอุทกาดาบสเนี่ยท่านก็ ปฏิบัติจนถึงได้ฌาน ถึงได้ฌานเลยนะเนี่ย แล้วพวกเราได้อย่างฌาน นะ ได้เจอครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเจอพ่อครูเจอสมณะเจอสิกขามาตย์แล้ว เจอหมู่กลุ่มแล้วได้ครูบาอาจารย์แล้ว แล้วอาจารย์นี้ได้ระดับฌานแล้วอาจารย์เราได้ระดับไหน นะ อาจารย์ของเราอ่ะเท่าที่ภูมิเรามีเราได้ยินได้ฟังมาอาจารย์เราอยู่ระดับไหน โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย พระโพธิสัตว์ระดับ7ระดับ8แล้ว นะ แต่อารันดาบสอุทกาดาบสได้แค่ฌานเอง นะได้แค่ฌานก็คือ ละนิวรณ์ห้าได้ ละนิวรณ์ห้าได้ก็ได้ฌาน เนี่ยใช่ไหม นี่ ทีนี้อาจารย์เราเนี่ยเจ๋งกว่านั้นอีกสุดยอดกว่านั้นนะ นะ เหมือน น่าภาคภูมิใจเนาะ โหอาจารย์เราเจ๋งเลย แต่ไม่ใช่ท่องอย่างนี้นะอาจารย์เราเจ๋งอาจารย์เราดีอาจารย์เราเก่งเลยแต่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย <laughs> แล้วจะได้ไหม ไม่ได้เนาะยังไงก็ไม่ได้อะเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ดู เนี่ยเราก็เรียนแบบนี่คือประวัติ พุทธประวัติแล้วก็ดูมาอย่างเงี้ยนะ แล้วท่านก็มาทำกับอาจารย์เรียนรู้กับอาจารย์จน ทำฌานได้เท่ากับอาจารย์ อาจารย์ปฏิบัติได้ยังไงละนิวรณ์ห้าได้จนได้ฌาน เจ้าชายสิทธัตถะท่านก็ทำได้นั่งหลับตาสมาธิได้ฌานเหมือนอาจารย์วันนี้พูดถึงส่วนที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ อริยสัจ นะเพราะเราก็ปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะทุกข์น้อยลงน้อยลงน้อยลง ถ้ายังไม่ชอบใจถ้ายังอาฆาตพยาบาทใครอันนั้นก็มิจฉาแล้วทำให้มันถูกมันถึงจะพ้นทุกข์ได้ ฝากไว้เนาะอนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกๆคนเจริญธรรม